ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับเชฟนะคะ ที่สอนตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 5 มีนานะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกเชฟนะคะว่าที่ได้มาสอนเด็กเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เชิญเชฟเจนาก่อนเลย
ค่ะก็ตอนแรกก็คิดว่าตอนจะสอนยากไหมนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพนะจริงๆอ่ะก็คืออ่ะมาลองสอนดูแต่แบบเด็กเขาน่ารักนะกลุ่มเนี้ยเขาจะไม่ได้แบบจุกจิ๊กจุกจิ๊กอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
ใช่ ค่ะ
มันก็มีหลายอาการใช่ไหมเด็กอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เด็กเรามีรายการ
บางคนก็จะแบบเสียงดังบางคนก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคแต่โอเค
เงียบ
เด็กกลุ่มนี้น่ารักมากเลยค่ะ สอนแล้วเขาก็แบบว่าชอบแล้วก็อยากเรียนรู้แล้วก็เวลาเราสอนไปเราก็รู้แล้วว่าเขาจะหลับ เราก็หามุกใส่เข้าไปหน่อยนึง ก็ช่วยได้ช่วยได้เขาก็รู้สึกว่า
ใช่เพราะว่าบางคนเขาอาจจะ
ใช่ใช่
กินยาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ส่วนหนึ่งสองเห็นบางบ้านตื่นตี 4:30
อ่า
เดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็โอเคปรับตัวแป๊บเดียวเขาก็ได้แล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสมาสอนค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะค่ะเชิญพี่ต่อเลยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาสอนที่นี่ค่ะตอนแรกก็มีความแบบกังวล
อืม
ว่าเด็กพิเศษเนี่ยเขาจะดื้อไหมแต่คลาสเนี่ยค่ะเป็นคลาสที่ทั้งผู้ปกครองและเด็กอะค่ะสอนง่ายและก็น่ารักค่ะ
น่ารัก
มาวันแรกค่ะสติคุณครูที่สอนยังครบอยู่นะคะ
ยังครบอยู่ใช่ไหม
แต่วันนี้วันที่5คุณครูก็คุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะมาสมัครเป็นเด็กพิเศษเหมือนกันค่ะ
สติเริ่มหลุด
เริ่มไปเรื่อยๆ1 ถึง 5
ลองถามผู้ช่วยดูได้เลยค่ะ
คนนี้แหละค่ะ
ช่วยเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็คือพอพี่จิ๋มได้มานะคะ ก็รู้สึกว่า น้องๆกับผู้ปกครองอ่ะ เขามีความใส่ใจแล้วก็ตั้งใจ
อ่า
อืม
แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า อยากจะที่เรียนรู้ อยากจะทดลองทำอะไรอย่างเงี้ยให้ความร่วมมือดี
อืม
ค่ะ
มากเลย แล้วก็เรารู้สึกเลยค่ะว่าเราอ่ะสนุกกับเขาเพลินไปกับเขา เพราะฉะนั้นการที่แบบมาเป็นผู้ช่วยหรือมาแทนที่จะเครียดวิชาการเงี้ย กลับแบบว่าน้องๆเขาบำบัดเรานะ เขาบำบัดทีมคุณครูนะว่า
ขำดี
รู้สึกมีคุณค่าค่ะ
คุณครูทุกอย่างแบบว่าชิลๆสบายๆไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าน้องๆเขาจริงๆบริสุทธิ์
อ่า
แล้วเขา
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือเขาแสดงออก
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะพอเวลาเราสอนอะไรอย่างเงี้ย feedback ที่กลับมา เราจะรู้เลยว่าน้องเขาเข้าใจเขา
เขารู้สึกยังไงก็พูด
อ่า
ทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้น
อืม
ซึ่งถือว่าน้องๆเนี่ยช่วยพวกเราช่วยให้เราแบบว่า
ตกลงเรามาช่วยน้องๆใช่ไหม
บำบัดจิตใจแบบว่า
มีความสุขอยากจะมาสอน
มีความสุขมีความ
ใช่
อยากจะมา
สุข
ค่ะ
สอนค่ะ
มีความสุขแล้วก็สนุก
ต้องขอบคุณทางมูลนิธิค่ะที่เชิญ
ค่ะ
ค่ะ
พวกเรา
ค่ะ
อื
มา
ค่ะ
ม
ค่ะ
ไว้คราวหน้าถ้ามีโครงการดีๆอีกต้องเชิญ
จ้า
พี่ๆทั้งสามคนมาร่วม
ยินดีค่ะยินดี
ยินดีค่ะ
โครงการนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณสมาคมต้อง
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะค
ค่ะ
ค่ะ
ะขอบคุณค่
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่
ะ
ค่ะ
ะไม่เทคไม่คัดนะคะ